เมื่อนั้น องค์ประไหมสุหรีสีใส เห็นท่วงทีอิเหนาก็เข้าใจ ทำเมินเดินไปไม่นำพา บัดนั้น พี่เลี้ยงกำนันในซ้ายขวา แจ้งใจในที่กิริยา ชายตาดูองค์พระทรงทัน เห็นดำเนินเดินฉิดพระธิดา กิริยาแยบคายคมสัน บ้างบอกเพื่อนสนิทสกิดกัน นางกำนันซุบซิบกระหยิบตา ที่มีอัจฉาใสมีไข้เดิน ทำเมินยิ้มละไมอยู่ในหน้า บ้างรอลังยั้งยืนพูดจา ตามเสด็จเดินมาแต่ไกลๆ เมื่อนั้น กระเด่นมนตรีสีใส เดินเคียงกัลยาคาไค เห็นนางห่างไกลพระชนนี จึงเอาผู้ลอยกัดซัดต้ององค์ โฉมยงสะดุ้งเดินเมินหนี พระรีบไปพันทันเทวี ผู้มียิ้มพายชายตา เห็นนางเดินเมินเมียงเลี่ยงหลบ พาแกล้งทำกระทบอังสา นาสิกสูบรสสุคนธา กัลยาเคืองค้อนงอนงาม แต่เวียนวงทักษิณรอบพระศก จนจวนท่วนครบคำลบสาม ให้อะไรที่จะไกลนงราม ด้วยความประดิพัฒน์พันทวี